ใบขับขี่บิ๊กไบค์เริ่มกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จักรยานยนต์ชั่วคราวต้องอบรมสอบตลอดชีพแล้วแต่สมัครใจในข่าวพลตำรวจตรีเอกรักษ์ ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการภาคหกในฐานะหัวหน้าคณะทำงานด้านกฎหมายศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศกฎกระทรวงฉบับใหม่ว่าด้วยการขอและการออกใบอนุญาตขับรถและการต่ออายุใบอนุญาตขับรถปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ออกตามพระราชบัญญัติรถยนต์พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีสาระสำคัญที่กำหนดให้ผู้ที่จะขอใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ชั่วคราวที่ประสงค์ขับขี่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือบิ๊กไบค์ที่มีขนาดเครื่องยนต์เกินกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปต้องมีหลักฐานผ่านการอบรมและทดสอบการขับขี่ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดทั้งนี้กระทรวงได้กล่าวถึงกฎกระทรวงฉบับดังกล่าวเป็นแนวทางเพื่อความปลอดภัยต่อสาธารณะและผู้ขับขี่จึงยังไม่มีบทกำหนดลงโทษส่วนผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีพสามารถไปอบรมเป็นภาคสมัครใจโดยจะมีผลบังคับใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับตั้งแต่วันที่ลงประกาศราชกิจจานุเบกษาหรือวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในข่าวพลตำรวจตรีเอกรักษ์ได้กล่าวว่าวัตถุประสงค์ของการร่างกฎกระทรวงฉบับดังกล่าวเนื่องจากรถบิ๊กไบค์เป็นรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่มีน้ำหนักผู้ขับขี่ต้องมีทักษะการขับขี่หากประสงค์จะขับขี่รถบิ๊กไบค์ควรต้องมีทักษะและความพร้อมที่จะออกมาขับขี่บนถนนสาธารณะเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้อื่นที่ได้ใช้ทางร่วมกันขณะนี้กรมการขนส่งทางบกอยู่ระหว่างเสนอข้อแก้ไขพระราชบัญญัติรถยนต์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้แยกประเภทใบขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นรถขนาดเล็กและรถขนาดใหญ่ออกจากกันเมื่อแก้ไขกฎหมายแล้วเสร็จจึงจะมีการกำหนดบทลงโทษเป็นความผิดตามกฎหมายได้